แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
Satanswer ครับชุมชนคนดาวเทียมเบรกที่2นะครับเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วว่าคลิกอนาคตก็คือเป็นการก็มีส่วนผสมหลายอย่างแนวคิดแน่ๆเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ขายของเนี่ยคือขายแก้วก็บอกว่าแก้วไว้ตักน้ำแต่ตอนหลังมาไม่ใช่นะคือแก้วบางอย่างอาจจะเขาไปทำอย่างอื่นก็ได้
ใช่ ใช่ ครับ ใช่
บางคนซื้อแก้วมาไม่ได้ทำอะไรเอาไปตั้งโต๊ะเฉยๆ
ใช่
โชว์
โชว์เออ
ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
บางคนตอนนี้ไปซื้อชาเขียว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชาเขียวนี่มีประโยชน์ยังไง
ใช่
แต่คืออาจจะลิงก์ไปเรื่องอื่นว่าตอนนี้คือหิวน้ำ <laughs> หิวน้ำก็ไม่อยากจะกินน้ำอยากจะกินชา
หรือได้1 ล้าน
หรืออยากจะคิดถึงเงินล้าน
เออ
หรืออาจจะคิดแค่ว่าจำยี่ห้อนี้ได้บางคนคิดง่ายๆแค่นี้จริงๆเพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่
จริงๆโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับ ใช่
ถ้าเราเดินไปที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตท่านเห็นไหมว่าตอนนี้คือมีของเนี่ยอย่างน้อย 40,000 กว่า item
ครับ
ให้เราเลือกจริงๆแล้วคือเราก็มีใช้ไม่กี่อย่างสบู่ยาสระผมแปรงสีฟันยาสีฟันมีแค่นี้แหละแต่ไม่แน่ว่าไอ้เฉพาะ
ครับ
4-5 อย่างที่พูดมาเนี่ยมันมีแบรนด์ประมาณ 8,000 แบรนด์
โอ้โห
ที่เราสามารถเลือกได้ของกินสมัยก่อนก็คือว่าไอ้เขาบอกว่าสปาเกตตี้
ครับ
มีไอ้ที่ว่าราดซอสสปาเกตตี้มีแค่ซอส
อ่า อย่างเดียวรถเดียว
รสเดียว ตอนนี้คุณไปดูโอ้โหในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะเขามีประมาณ12 รสชาติ
ใช่ใช่
บางทียังไม่รู้เลยว่ามันต่างกันตรงไหน
วันก่อนผมไปญี่ปุ่น คือตั้งใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันมีไอ้ที่ว่าเวลาเรา มันจะมีคล้ายๆไอ้งาหรือว่าที่ว่าเป็นเวลาเรากินกับไอ้พวกสลัดอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็กินแล้วรู้สึกมันดีใช่ไหม
สลัด สลัดงาดำนี่นะ
ทีนี้วันนั้นก็ไป <laughs> เข้าไปที่ห้าง
ครับ
ของญี่ปุ่นก่อนกลับ ก็ปรากฏว่าจะไปซื้อไอ้ซอสนั้นมันตั้งเรียงกัน <laughs> ที่มันเป็นภาษาคือญี่ปุ่นนี่มันแปลกนะพี่แชร์พี่แชร์ไปหลายครั้ง
ชาตินิยม
มันไม่มีภาษาที่เราจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะ ทีนี้เสร็จแล้วนี้เราก็ไปแล้วมันไอ้รสนี่มันคืออะไรโอ้โหลำบากมากเลย และในที่สุดแล้วนะก็คือทำไมจับฉลาก
ต้อง เอา
<laughs> ก็คือดึงออกมาอันหนึ่ง
จริงๆอ่ะเขามีกลยุทธ์จาน
เออทำยังไงทำยังไง
เขา ต้องการจะให้จานอ่ะซื้อทุกอัน
โอ
เพื่อจะได้รู้ว่า
้ รู้ว่ารสชาติ
จริงๆแล้วคืออันไหนแล้วต่อไปถ่ายรูปไว้
ปัญหาก็คือว่ามันหนักไงเวลาเราหิ้วขึ้นกลับมาเนี่ยโอ้โหมันแพ็คไม่ไหว
ก็ตอนหิ้วจานไม่ได้หิ้วนี่ตอน
มันโอ้โหแต่มันแพ็คนะเนี่ยมันเป็นขวดด้วยไงมันเป็นขวดคือเราเคยมีคนซื้อมาให้กินใช่ไหมคนเคยซื้อไปญี่ปุ่นแล้วซื้อมาเนี่ยไอ้ซอสที่มันเป็นแบบสีออกแบบครีมครีมเทาๆหน่อยๆอ่ะนะ
น้ำมันคล้ายๆน้ำมันงา
แล้วมี นั่นแหละ
รสชาตินั้นเป็นรสชาติที่ถูกปากมาก
ใช่เออเราเคยกินทีนี้ปรากฏว่าเราเนี่ยอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเราก็จำไม่ได้
ใช่
<laughs> ว่ามันคือมันยี่ห้ออะไรใช่ไหมเราไปถึงเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
โอ้โหลำบากมากเลยอ่ะเจอ
นี่ไงก็คือถึงบอกว่า
ใช่
พอมาเป็นยุคนี้อ่ะคือคุณจะไปเลือกของบางทีอ่ะตั้งใจไปซื้อยังไม่ได้ของที่ต้องการ
อืม ใช่ครับ
แล้วนับภาษาอะไรกับวันนี้คือช่าง จะไปขายของให้ผู้ใช้ผู้ใช้ก็ไปเจอเนี่ยเหตุการณ์สับสนมากมายหลายอย่าง
ครับ
บางทีเราอาจจะต้องคิดแทนเขาแต่บางครั้งเนี่ยตอนนี้คือเราต้องคิดใหม่ว่าการคิดแทนเขาทุกเรื่องไม่ถูกเสมอไป
ถูกต้องครับ
นั่นก็เป็นเหตุผลว่าการมีผลิตภัณฑ์ใหม่หลายตัวมาให้ช่างเลือกเนี่ย
ใช่
มันก็เป็นโอกาสทางการทำธุรกิจอีกแบบหนึ่งแต่ก่อนที่มันจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะมาให้พวกเราเอาไปเสนอลูกค้าเนี่ย
ครับ
พวกเราเห็นไหมว่า บางทีอ่ะมันมีส่วนผสมเนี่ยมากกว่า2หรือ 3เรามีกล่อง
ใช่ อ่าฮะ
เรามีเครื่องฮาร์ดแวร์แล้วนี่ก็คือพวกเราอยู่กับพวกนี้มาเป็นหลักบางคนบอกว่าเกิดมาพร้อมกับ
อ่า ใช่
tuner
<laughs>
ซึ่งณวันนี้ก็ดีนะแต่ว่าคือมันต้องมีมากกว่านี้นิดนึงเพราะว่าอะไรข้างในมันมีซอฟต์แวร์
ใช่ ใช่ ครับ
ถามว่าซอฟต์แวร์เขียนให้มันยากๆเนี่ยคนใช้ยากๆไม่มีใครหรอกบอกโอ้โหมันท้าทายความสามารถใช้แล้วมันจะฉลาดขึ้นมันมีแต่ว่าเนี่ยทำไงมันใช้ง่าย
อืม ง่ายขึ้น
คนเราเนี่ยคือเวลาโดนดูถูกว่าโง่เนี่ย
โง่
จะโกรธจะเจ็บปวด
เจ็บปวด เจ็บปวดเจ็บปวด
แต่เวลาจะใช้ของเนี่ยอยากจะใช้ของโง่ๆ
<laughs> ใช่
เอาแปลงจริง
ใช่
นี่คือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วในชีวิตจริง
ใช่
คราวนี้คือมาเรื่องของอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ข้างใน
ใช่ใช่ใช่
พวกเราเห็นไหมมันมีหลายอย่างและวันนี้มันมีอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เป็นฟีเจอร์บางอย่าง
เออ
ที่อาจารย์เคยคุยในงานสัมมนาแล้วว่าเวลาจะไปจุดขายเนี่ยคุณต้องมี USB ตัวหนึ่งมันเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าพูดในนี้มันคงไม่ดี
<laughs> อ่า ใช่
แต่นั่นหมายความว่าอะไร มันต้องมีของที่ดีมันต้องมีของที่จับต้องได้ที่ดีแล้วก็มีของจับต้องไม่ได้ด้วยที่ดี
ใช่ใช่
แต่คือสุดท้ายเนี่ยพอมันรวมกันมาเนี่ยมันก็เป็นเกิดกระบวนการที่ว่าเราอะสามารถที่จะมีอะไรอะมีของใหม่ๆไปนำเสนอเขา
ใช่ใช่
สิ่งเนี้ยหลายคนมองนะก็คือเขาบอกว่าอะไรอะHD
อืม
วันนี้จำเป็นหรือยัง
ใช่
อาจจะไม่จำเป็นสำหรับคนที่มีจอแก้วธรรมดาอาจารย์ก็บอกแล้วไงวันนี้คือมีสาย
ธรรมดา
RCA มาให้
ใช่
แต่นั่นหมายความว่าอะไรคือมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะดูอย่างนี้ชั่วกับชั่วกัน
อืมอืม
เมื่อถึงจุดหนึ่งอ่ะคนเราเมื่อมันดูช่องที่มันชัดอย่างที่บอกอ่ะคราวนี้มันเรื่องอะไรประสบการณ์อีกแล้ว
ใช่ ใช่
มีประสบการณ์ที่อาจารย์บอกว่ามีรีโมทที่มีความสวยงาม
ใช่
สมัยก่อนรีโมทเราก็อาจจะไม่ค่อยดี
ถูกต้อง
คราวนี้คือมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์อยากจะมาคุยนะครับแต่จริงๆทุกครั้งเนี่ยเราจะมาเป็นเรื่องแรกในการคุย
อืม ใช่
ของหลังสัมมนา
อืม
แต่วันนี้จะเป็นเรื่องท้ายจริงๆแล้วคือความรู้สึกของอาจารย์ครั้งนี้ต่อลูกค้าหรือว่าช่างติดตั้งที่มาในงาน
คือความรู้สึกเนี่ยดีมากนะครับตอนขึ้นไปบนเวทีเรา มันไม่เคยเป็นในเรื่องของจำนวนคน และที่พี่แชร์พูดเนี่ยพอดีเราก็ได้รับทราบ รับรู้ว่าบางคนหลงทาง นะครับบางคนเนี่ยหลงเลยเพราะว่าไม่เคยเข้ากรุงเทพไง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รถเมล์อะไรหลงบางคนมาถึงตีสี่ตีสามกว่า
ครับ
นั่งรอที่ตรงหน้าหอเนี่ยนะครับคือปกติเนี่ยพวกเรา คนที่จัดงานเนี่ยต้องไปรอ
ต้องไปรอเขา
เขาแต่ตอนนี้เขามารอเรา
เขามารอเรา
เนี่ยคือความรู้สึกเหล่านี้ที่เราได้ยินได้ฟังมาและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราไปออกมาปุ๊บเนี่ย เสียงตอบรับและเสียงต้อนรับ มันเหมือนกับการเป็นเพื่อนเป็นญาติ ที่เราไม่เคยได้ความรู้สึกอย่างนี้มา
อืม
ถามว่าเรา ผมรู้สึกพูดไม่ออก
อืม
คือพูดไม่ออกในที่นี้ไม่คืองานนี้ผมไม่ได้ตื่นเต้น
อืม
คือไม่มีความรู้สึกว่าผมตื่นเต้นแต่ผมมีรู้สึกตื้นตัน
ครับ อืม
แทนคำว่าตื่นเต้นแทนนะ
ครับ
คือหลายคนถามลงมาเวทีก็ถามผมว่าเอ้ยแล้วตอนแรกที่พูดไม่ออกเนี่ยเพราะตื่นเต้นแล้วเปล่าผมบอกผมไม่ตื่นเต้นผมจะร้องไห้
อืม
<laughs> คือผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับรู้สึกว่ามันโอ้โหมันมาต้อนรับนะครับนะเราความอบอุ่นความประทับใจเนี่ยตรงเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
อะไรคือทำให้เขาได้อย่างนี้
อืม
สิ่งหนึ่งเนี่ยนะคือพอเราได้สัมผัสแบบนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแหม อะไรที่เราทำให้เขารู้สึกดีขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้า
อืม
ราคาผลิตภัณฑ์ความผมคิดว่าเขามาพร้อมความคาดหวังนะ
ครับ
พร้อมความคาดหวังในสิ่งที่เขาอยากจะมีอยากจะเห็น
อืม
อยากจะได้พบ
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละนะครับที่ทำให้เราเนี่ยนะครับเกิดความประทับใจ
ครับ
นะครับผมคิดว่ามันเข้าไปในความทรงจำ
อืม
ในส่วนลึกๆนะครับนะของเรา
มีทางพวก ผู้ประกอบการช่องรายการ
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยขอมาสัก10 โมงได้ไหมเอ
<laughs> ใช่ใช่
อ เห็นไหมว่าวันนี้คือช่างของเราไม่ใช่ช่าง
ไม่ใช่ช่างเป็นทหารเลย
เป็นทหาร 7 โมงปุ๊บมาปั๊บ
พลับเลยเขาประหลาดใจหรือไม่ยังไงเพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้สัมผัสเป็นยังไงบ้าง
เขาประหลาดใจแล้วก็จริงๆผมว่าจริงๆแล้วคือเรื่องนี้ก็คงไม่ได้มาพูด อวยช่างนะ
ใช่
พวกเรารู้ไหมว่าจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็คิดว่า
อืม
เขาอาจจะคิดเพราะว่าเขาอาจจะไปเจอที่อื่น
อย่างนั้นมา
เราไม่รู้ไงแต่คือเขามาถามผมว่า เนี่ยมาสัก10 โมงได้ไหม เพราะว่าคือคิดว่างานเริ่ม9 โมงเนี่ย
9 โมงคนทุกคนมา10 โมง
ปกติ standard คือ10 โมงมันจะเริ่ม
ใช่ใช่
กับอีกบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยคือถ้ามาจัดงานเนี่ยก็คือมาถ้าเกิดว่าบอกว่างานเริ่ม7 โมงเนี่ยมาจัดสัก8 โมงครึ่งได้ไหม
อ่า
ก็ต้องบอกเขาไปว่าจริงๆแล้วคือเขาอาจจะไปเจอที่อื่นมาเป็นยังไงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่รู้
เป็นอย่างนั้นใช่
แต่คือของเราเนี่ยเผอิญว่าเราก็ทำมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วแล้วที่สำคัญคือช่างของเราเนี่ยก็คือมีความเป็นวินัยเนี่ยมากกว่าที่เขาคาดหวังไว้แน่นอน
ใช่ ใช่
ก็ สุดท้ายเนี่ยพอเขาเห็นปุ๊บเขาตกใจมากอาจารย์แล้วก็หลายคนเนี่ยคือเขาต้องไปเตรียมอย่างผู้ประกอบการพวกทำช่องรายการเนี่ยต้องไปเตรียมของ
เข้าใจ ที่เป็นบูธอ่ะ
ที่เป็นบูธไปเอาของมาเพิ่มเพราะไม่คิดว่าอยู่ๆคนจะมาขนาดนี้และที่สำคัญคืออะไรคนของ
โอ้โห
psi เนี่ยนะต้องบอกเลยว่ามีความเป็นสุดยอดคือเรามีการเข้าคิว
อืม
พวกเราเนี่ยคือมีวัฒนธรรมครับเพราะว่าอะไรสมัยก่อนอาจารย์เห็นไหมคนเวลาจะเอาของอ่ะเขาต้องออกันที่หน้าฮอแล้วก็
ครับ ใช่ใช่โอ้โหแย่งกัน
ไอ้นี่ไม่ใช่
เข้าคิวหมดเลยนะ
เข้าคิวหมด
เออผมเห็นเลยนะไอ้ตรงที่ไปเอาของตรงที่รับของแจกจากไอ้นั่นนะผมตกใจมากในเข้าคิวกันหมดเลย
ทุกที่ทุกที่ เข้าคิวต้อง
เอ้ย ของเราวัฒนธรรมญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมสังเกตไหมไปญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเข้าคิวทุกคนนะ
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้อ่า เออก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าไปเขาไปดูวัฒนธรรมนั้นหรือว่าเขาอาจจะมีเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ได้อาจารย์เขาอาจจะโดนหล่อหลอมจากสังคมนี้
ใช่ ใช่
เพราะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่า ผมรู้สึกว่าช่างเพื่อนช่างเขาไม่ได้มองอาจารย์ว่าเป็นอะไรนี่นะเขามองอาจารย์เป็นครู
<laughs> ครับ
นั่งเป็นลูกศิษย์เลยแต่สิ่งสำคัญมากๆก็คือว่าอะไรพอเห็นปั๊บนะจริงๆแล้วคือก่อนหน้าเนี้ยคนมองว่าช่างดาวเทียมเนี่ยเป็นอาชีพที่ต่ำต้อย
ครับ ครับ
วันนี้เขามองคุณใหม่แล้วนะวันนี้เขามองคุณโอ้โหคือคุณเป็นเถ้าแก่น้อยแล้วก็คือต่อไปจะมีอะไรเนี่ย
นะฮะ ใช่
ทางผู้ประกอบการช่องรายการเขาจะไปขอความร่วมมือถึงบ้าน
ใช่ ครับ
เพราะว่าเขารู้ว่าอะไรขนาดพวกเราทำอะไรมีวินัยเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดว่ามีขอความร่วมมือทางอะไรทางธุรกิจเรื่องอะไรขอติดป้ายขออะไร
โอ้โห ใช่ใช่ ใช่
พวกเราต้องทำให้เต็มที่
ทำให้เต็มที่
ซึ่งก่อนหน้านี้ถามว่ามีลูกค้าที่เป็นช่องรายการเนี่ยเขามา ขอความร่วมมือจากเรานะจริงๆแล้วคือพวกนี้เขาทราบอยู่แล้วอาจารย์
ครับ
ก็มีการติดบางคนเนี่ยคือไม่ติดให้อย่างเดียวนะมีการติดถ่ายรูปส่งไปโอ้โหให้เขาเห็นด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
ฉะนั้นคืองานนี้ถือว่าเราก็ต้องขอบคุณทั้งทางเพื่อนช่าง
ใช่
แล้วก็ขอบคุณทั้งทาง ผู้ร่วมอะไรผู้ร่วมวงการทั้งหมดเลย
น่าใช่ใช่ใช่
ช่องรายการหลายช่องก็คือเข้ามาเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
คือบางคนก็บอกอย่างนี้อาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่มีบูธใหญ่
อ่า
แต่เขามีจิตใจที่แบบว่า
สุดยอดอืม
ก็คือก็ต้องมีอะไรก็ต้องมีของมีอะไรเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมาแต่ยังบอกของแต่ละบูธก็อาจจะไม่เหมือนกัน
อ่า มีของเพิ่ม ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วคือเราต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคือช่างของเราเนี่ยได้แค่ได้ของไปเขาก็รู้สึกซาบซึ้งแล้ว
ใช่ใช่ได้เห็นได้อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็รู้สึกดี
นะครับ อืม
นะครับที่สำคัญที่สุดหลายคนก็ผมว่าเราเรียกว่า perspective แล้วกัน
เออ
ความการม
การรับรู้
องเข้ามาการรับรู้เนี่ยเปลี่ยนเลย อย่างที่เขาบอกว่าต้องมาอย่างที่บอกว่ามา9โมงมา10โมงหลายบูธมาไม่ทันจริงๆนะ
ครับอืม
แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจนะ
อืม
<laughs> เขาบอกว่า คือคนที่ดูบูธเพราะว่าตอนก่อนเข้าเนี่ยนะครับของเรานี่ปรากฏว่าลงทะเบียนมาบนรถเลย
ใช่
ทีนี้เขาก็ไม่ต้องมาออไอ้ตรงนั้นใช่ไหม
ไม่คิด
ทีนี้พอไม่ต้องออกันตรงนั้นนะว่าเขาบางคนก็จินตนาการว่าไอ้
ไม่คิด
4,000 กว่าคนเนี่ยคงไปออกันตรงนั้นเพราะฉะนั้นกว่าจะมาดูเขาเนี่ยคงอีกนาน
อืม อืม ครับ
แล้วบวกกับการที่ว่าหลายคนก็ไม่ได้คุยกับพี่แชร์อย่างนี้ไง
ครับ
คนที่เป็นที่มาบูธเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็คิดว่าเหมือนอย่างที่บอกว่ามา10โมง
เออ
ไอ้ถ้า9โมงเริ่มเนี่ยคง10 โมง
10 โมง
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาคิดกันอย่างนี้คือคิดแบบไทยๆอย่างเงี้ยคือ
อืม
นี่แหละคือที่มาที่ไปว่าเขาก็ไม่ทันพอไม่ทันปุ๊บเนี่ยวิธีคิดของเขาผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาคงเปลี่ยน
ใช่ ใช่
ใหม่ละเขาก็จะมุมมองของช่างเราเนี่ยเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่ จริงๆแล้วเขาก็เปลี่ยนตอนนั้นเลยอาจารย์เขาก็รีบคือหาผมแต่ผมชื่นชมเขานะคือหลายคนอาจจะต้องบอกว่าเตรียมตัวมาไม่เหมือนกัน
เออ ใช่
แต่คือพอถึงหน้างานเนี่ยคิดอย่างเดียวแก้ปัญหาแก้ปัญหาแก้ปัญหาแล้วก็สามารถทำให้ช่างเนี่ยคือประทับใจกลับไปได้
ครับ ใช่ใช่
นั่นคือเราก็ในฐานะที่เป็น psi เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณขอชื่นชม
ครับ ครับ
ทุกๆท่านที่มาในงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนช่าง
ใช่ใช่ ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือถามว่า 3-4 ท่านที่มาไม่ว่าจะเป็น CEO ระดับพันล้านร้อยล้านเนี่ยเขามาเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคนฟังเนี่ยก็คือจบเหมือนกันนะ
เออ ใช่ จบเหมือนกันใช่
แล้วก็ต้องขอบคุณทางก็เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง
อืม
True Vision
True Vision
ทาง RS แล้วก็ทาง Workpoint
RS ใช่
ทีมงานทั้งหมดที่ว่าจัดงาน
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการช่องรายการ
ใช่ครับ
ถามว่าจริงๆแล้วเข้ามาเนี่ยก็ประมาณมหาศาลมากอาจารย์เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่น่าเชื่อนะเอาของมาแจกเนี่ยเตรียมมาผมบอกว่าเนี่ยเตรียมมาสักครึ่งหนึ่งก็พอเพราะว่าคือให้ทุกคนคงไม่ไหว
ใช่ เออ
อาจจะมีการเล่นเกมแต่กลายเป็นว่าเอามาครบคน
โอ้โห4,000
4,000 กว่าชิ้น โอ้เรามานั่งคิดนะ
โอ้โห
คนบางคนทำเสื้อมา 4,500 ตัว
โอ้โห
คือมันเป็นสิ่งที่แบบเราคิดว่า ก็คิดว่าเขาคงจะได้ประโยชน์จะให้ช่างเอาไปช่วยโฆษณาแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องฝากขอขอบคุณ
อืม ใช่ ใช่
ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็นี่คือเนื้อหาสาระที่เราอยากจะมาเก็บตกให้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วคือคลิกอนาคตเนี่ยเนื้อหามันสมบูรณ์อยู่ในสัมมนาเรียบร้อยแล้วแต่แน่นอนครับคือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะมาคุยแล้วมันจะขยายความก็คือเนี่ยมันอยู่ในเทปนี้นะครับท้ายสุดครับอาจารย์ผมว่า
ครับ ครับ เก็บตกให้ฟังใช่ ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์อาจจะมีอะไรอยากจะพูดกับทางเพื่อนช่างทั่วประเทศณตอนนี้
คือก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆช่างทุกคนเลยนะครับที่เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมกับงานของเราในวันนี้ผมมีความประทับใจตื้นตันแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีแล้วก็จะเก็บความรู้สึกที่ดีๆเหล่านี้นะครับไปจวบจนที่ชีวิตผมจะหาไม่ครับ
และนั่นก็เป็นคำยืนยันของอาจารย์ครับ Satanswer ครับวันนี้หมดเวลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ